ปลาส้มทอดนะครับ นี่ครับลุงแอ๊กซื้อมาจากยโสธรนะครับ นี่ครับ ตอนทอด ถ่ายไม่ทันยายนะครับ ยายทองหยิบทอดครับโปะแป้งหน่อยๆครับผม ไม่ติดกระทะเลยนะครับ สูตรนี้ครับผม โปะแป้งหน่อยๆนะครับ กลับข้างครับผม ตอนนี้น่าจะเป็นปลาสวายหรือปลาอะไรสักอย่างครับซื้อมาทางยโสธรนะครับ ทางยโสธรเรียกไม่เหมือนกันครับ ปลายวนปลาอะไรลุงแอ๊กก็ไม่ค่อยรู้เรื่องครับนี่แต่อร่อยมากครับผมปลาส้มยโสธรครับผม นี่ให้คุณยายทองหยิบทอดนะครับ ตอน ใส่แป้งไม่ได้ถ่ายให้ดูครับผมถ่ายไม่ทันยายทอดไปแล้ว แต่ไม่มีอะไรมากมายครับผม ยายบอกโปะแป้งนะครับ แป้งกรอบเราเนี่ยครับโปะแป้งหน่อยๆแล้วก็เอามาทอดนะครับ มันจะไม่ติดกระทะนะครับ หอมมากพี่น้อง ยอมรับเลยนะครับปลาส้มทางอีสานทาง บ้านลุงแอ๊กครับยโสธร อร่อยมากครับผม ที่อื่นก็อร่อยครับผม แต่แล้วแต่ความชอบนะครับ แต่ ที่ลุงแอ๊กไปยโสธรทีไรลุงแอ๊กก็จะซื้อมาครับผมมันอร่อยมากครับ แล้วก็ ซื้อมาแบบเป็นตัวด้วยนะครับปลาตะเพียนครับผม วันนี้ไม่ได้ทอดนะครับปลาตะเพียนตอนนี้ ทอดปลา ไม่แน่ใจว่าเป็นปลาอะไรครับปลานี้ก่อนนะครับ น่าจะเป็นปลาสวายหรืออะไรสักอย่างครับผม นี่ครับ ตอนยายทำไม่ได้ถ่ายนะครับ นี่ครับเขาจะโปะแป้งแบบนี้ครับ แป้งกรอบเรานะครับ ไม่ต้องไปใส่น้ำนะครับ แบบว่าเราเอาชิ้นปลามาแล้วครับ แล้วเราก็โปะแป้งให้มันแห้งแบบนี้ครับผม ก็ไม่ต้องเยอะนะครับ พอดีพอดีครับผม อันนี้ก็จะเป็นหอมครับผม เดี๋ยวก็จะไปเจียวนะครับ เดี๋ยวรอดูตอนทอดเสร็จนะครับ ว่าสีสันหน้าตา จะน่ารับประทานขนาดไหนครับผม เริ่มเหลืองแล้วครับ หอมมากครับผม เมนูนี้กินกับข้าวสวยก็อร่อยครับ หรือจะเป็นกินกับข้าวเหนียวก็โอ้สุดยอดครับผม กลับข้างครับผม โอ้โห แตกหน่อยๆครับผมเนี่ย ว้าว อันนี้พื้นท้องนะครับ น่ากินครับผมหอมมาก ชอบกินมากครับปลาส้มเนี่ยมันอร่อยครับผมกินกับข้าวเหนียวก็อร่อยข้าวเจ้าก็อร่อยนะครับ นี่ครับ เหลืออีกชิ้นหนึ่งครับผมลงไปแล้วในกระทะครับผม โปะแป้งหน่อยๆครับพี่น้อง ได้แล้วครับ นี่ครับโปะแป้งหน่อยๆมันจะไม่ค่อยติดกระทะนะครับ ปลาส้มนี่ถือว่าทอดยากนะครับทอดไม่เป็นเลยนี่ติดกระทะโอ้โหเละเทะหมดครับผม เสร็จเรียบร้อยครับผมแค่3ชิ้นนี่ก็กินข้าว
หลังออก
ได้เยอะแยะเลยครับผมโอ้โห มันแตกพี่น้อง ปลาส้มครับผม
หอม
น่าจะเป็นปลาสวายหรือปลาอะไรทางยโสธรครับ เสร็จแล้วครับผมเอาหอมเจียวลงนะครับ เอาหอมลงไปเจียวครับผมน้ำมันที่เราทอดปลานั่นแหละครับผม เปิดไฟเบาๆครับผม หอมเจียวนี้ไม่ต้องใส่แป้งนะครับ เป็นธรรมชาติดีครับผม บางคนเขาก็ใส่แป้งครับผมมันจะกรอบไวนะครับ ดูพี่น้องดูสีสันโอ้โห เป็นตาแซ่บหลายครับปลาส้มยโสธร ด้านหนังนี่มันแตกยาวๆพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวทอดหอมเจียวโรยนะครับแล้วก็เอาพริกทอดโรยนะครับพริกแห้งทอดนะครับ เอาข้าวเหนียวจ้ำเบ๊ะๆรับรองว่าโหเราจะกินกับข้าวสวยนี่ก็แซ่บเหลือหลายครับผม เบิ่งทีละพี่น้อง โอ้ยคนหิวข้าวบัดเนี่ย ปลาส้มทอดยโสธรครับผม ข้างล่างที่เห็นแวบๆแวบๆนั่นคือชูรสนะครับโรยนิดๆครับผมไว้ข้างล่างเดี๋ยวน้ำมันราดครับผมรับรองว่าแซ่บเวอร์ครับ ได้แล้วครับผม หอมเจียวก็ได้เรียบร้อย เสร็จแล้วครับผมเราก็โรยบนตัวปลานะครับโอ้ย หอมก็เจียวใหม่ๆครับผม สีสันพี่น้องเอ้ยหิวข้าวเลยครับผม น่ากินมาก เสร็จแล้วก็พริกลงครับพริกแห้งครับผมลงทอดครับไฟเบาๆนะครับอย่าไฟแรงครับผม เอาน้ำมันเดิมนี่ครับมันจะอร่อยครับผม ทอดให้มันกรอบๆนิดนึงแต่อย่าทอดนานนะครับมันจะไหม้ ข้าวเหนียวจ้ำ แล้วก็หอมเจียวใหม่ๆครับ พริกกรอบๆเผ็ดๆกัดกับข้าวเหนียวสุดยอดพี่น้องเอ้ย เสร็จแล้วครับผม โรยด้วยพริกที่เราทอดนะครับ เมนูนี้ครับผม เมนูข้าวเมิดหม้อครับผม ข้าวหมดหม้อจริงๆครับเมนูนี้อร่อย เมนูง่ายๆครับผมทำตามลุงเอ็กพาแซ่บได้นะครับแต่ว่าลุงเอ็กไปซื้อนะครับปลาส้มยโสธรนะครับ <laughs> เสร็จแล้วครับผมเอาน้ำมันที่เราทอดนะครับโรยสักนิดนะครับ เอาไว้คลุกข้าวหรือเอาไว้ให้ข้าวเหนียวจ้ำครับ พอด้านล่างเรามีชูรสนิดหน่อยครับผมมันจะนัวนะครับ นี่ครับโอ้โหฉ่ำมากครับผม โอ้ยพี่น้อง ใครไม่ชอบน้ำมันก็ไม่ต้องใส่นะครับแต่ลุงแอ๊กชอบขยำข้าวผม จะทำให้นัวนะครับแซ่บอีหลีพี่น้องรับรองว่ารสชาติเจ้มจนครับผม นี่ครับพี่น้องมีตำหมกถั่วพร้อมนะครับเด้อ นี่ครับฝีมือคนตำครับคุณยายทองหยิบครับ อันนี้ก็คือตำถั่วสูตรโบราณนะครับ สูตรโบราณเพราะอะไรวะครับ
คนตามโบราณ
<laughs> คนตำโบราณครับผม
พูดไป
คุณยายทองหยิบนะครับทำกับข้าวให้กินเลยครับผม ตำถั่วพี่น้อง ตำไรบ่แซ่บครับต้องตำหน่อยๆครับผม เสร็จเรียบร้อยครับผมปลาส้มทอดปลาส้มยโสธรนะครับ ทอดสูตรนี้อร่อยมากเลยนะครับ โรยชูรสนิดๆครับผมใส่น้ำมันราดไปนะครับเมื่อทอดเสร็จแล้ว นี่ครับกินกับข้าวสวยหรือข้าวเหนียวครับรับรองว่า พูดแล้วก็หิวข้าวพี่น้องขอบคุณที่รับชมนะครับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากมายครับผม เสร็จเรียบร้อยครับผมกับข้าวลุงแอ๊กพาแซ่บวันนี้ครับตำถั่วใส่ปูครับผม เมนูไม่เยอะครับง่ายๆครับผมนี่กับปลาส้ม ทอดจากยโสธรครับผม แค่นี้ก็แซ่บหลายแล้วมาเด้อพี่น้อง คลิปนี้ไม่ได้กินให้ดูอีกแล้วครับท่านเพราะว่า ลุงแอ๊กหิวข้าวแล้วครับผม ส่วนมากลุงแอ๊กจะไม่กินให้ดูนะครับส่วนมากจะเป็นการทำกับข้าว ถ่ายให้ดูวิธีทำกับข้าวแล้วก็ตัดหญ้ารับจ็อบขายยำนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนขอบคุณมากครับผม